ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1475 ตอน ปฐมบทแห่งโพธิญาณหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ตอนที่ 2 ต่อจากคลิปที่แล้วที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ประสบปัญหาใดๆ ก็มักจะเดินทางมาหาท่านเพื่อขอพรรดน้ำมนต์หรือขอเครื่องรางของขลังเอาไว้คุ้มครองตัว ซึ่งนำไปสู่การสร้างวัตถุมงคล อันลือลั่น และเป็นที่ต้องการมากที่สุดในประวัติศาสตร์วงการพระเครื่องของไทย วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้น ท่านสร้างขึ้นโดยมีเจตนาบริสุทธิ์เพื่อมอบให้เป็นที่ระลึกและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญสร้างวัด ไม่ได้มีเจตนาในเชิงพาณิชย์แต่อย่างใด วัตถุมงคลของท่านมีมากมายหลายประเภทแต่ละอย่างล้วนมีพุทธคุณสูงส่งและมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์เล่าขานกันไม่รู้จบ ที่โดดเด่นที่สุดได้แก่ มีดหมอ มีดเทพศาสตรา ถือเป็นสุดยอดวัตถุมงคลและเป็นจักรพรรดิแห่งเครื่องรางของขลังประเภทมีด มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสร้างตามตำราโบราณอย่างเข้มงวด ใบมีดทำมาจากโลหะอาถรรพ์ต่างๆอย่างเช่นตะปูสังควานอน ตะปูตรึงโลงศพ เหล็กยอดเจดีย์เหล็กน้ำพีเป็นต้น ด้ามทำมาจากงาช้างหรือไม้ศักดิ์สิทธิ์ อานุภาพของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นครอบจักรวาล สามารถป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำขับไล่สิ่งอัปมงคล ป้องกันอสรพิษ และสัตว์ร้าย ทั้งยังใช้ทำน้ำมนต์รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวของผู้ที่รอดชีวิตจากพยานอันตรายต่างๆเพราะมีดหมอของท่านนั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน เครื่องรางประเภทงาแกะ ด้วยความที่ท่านมีความผูกพันกับช้าง ท่านจึงมักจะนำงาช้างส่วนใหญ่เป็นงาช้างที่แตกหักเองตามธรรมชาติมาแกะสลักเป็นเครื่องรางรูปร่างต่างๆอย่างเช่นรูปสิงห์หรือราชสีห์ซึ่งให้พุทธคุณด้านมหาอำนาจตบะเดชะเป็นที่เกรงขาม รูปนางกวัก เด่นในด้านเมตตาค้าขายโชคลาภ และรูปช้าง ซึ่งให้คุณวิเศษในทางอุดมสมบูรณ์และป้องกันภัย เหรียญรูปเหมือน เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2470 เพื่อเป็นที่ระลึกในงานทำบุญสร้างศาลาการประเรียน และต่อมาได้มีการสร้างอีกหลายรุ่นอย่างเช่น เหรียญรุ่นปีพ.ศ.
1482 ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี จนเป็นที่เล่าขานในหมู่ทหารที่เข้าร่วมสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองว่า ใครมีเหรียญหลวงพ่อเดิมรับรองว่าไม่ตายโหง ผ้ายัน ท่านได้สร้างผ้ายันไว้หลายแบบอย่างเช่นผ้ายันรอยมือรอยเท้า ผ้ายันนางกวัก และผ้ายันพรหมสีหน้า ซึ่งแต่ละแบบก็จะมีพุทธคุณแตกต่างกันออกไปตามอักขระเลขยันที่ท่านลงไว้ ปาฏิหาริย์และประสบการณ์ของผู้ที่ใช้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง จนยากที่จะนำมาบรรยายได้หมดสิ้น มีทั้งเรื่องของผู้ที่ถูกลอบยิงแต่ก็ยิงไม่ออก ผู้ที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงแต่รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ผู้ที่ป่วยหนักใกล้ตายแต่กลับหายดีได้ด้วยน้ำมนต์ของท่าน เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งเสริมส่งให้ชื่อเสียงและก็บารมีของหลวงพ่อเดิมแผ่ไพศาลออกไป ทำให้ท่านได้รับการยอมรับนับถือในฐานะเทพเจ้าผู้เปี่ยมด้วยเมตตาที่ยังมีลมหายใจ หลวงพ่อเดิมไม่เคยโอ้อวดในคุณวิเศษของตนเอง ท่านมักจะถ่อมตนอยู่เสมอ และสอนให้ทุกคนยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยและกฎแห่งกรรมเป็นที่ตั้ง ท่านย้ำเตือนเสมอว่าวัตถุมงคลเป็นเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ทำความดี สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือกรรมดีที่แต่ละคนได้สร้างสมไว้ ช่วงชีวิตในตอนนี้ของหลวงพ่อเดิม คือช่วงเวลาที่บารมีของท่านถึงจุดสูงสุด ท่านคือเสาหลักของพระพุทธศาสนาในภาคเหนือตอนล่าง เป็นที่พึ่งของมหาชนอย่างแท้จริง ท่านได้สร้างทั้งถาวรวัตถุที่มองเห็นได้ และสร้างศรัทธาที่มั่นคงให้ประดิษฐานอยู่ในหัวใจของผู้คน ซึ่งมรดกธรรมและเรื่องราวในปัจฉิมวัยของท่านจะได้ถูกกล่าวถึงในตอนสุดท้ายแห่งมหากาพย์ชีวประวัตินี้ กาลเวลาที่ล่วงเลยผ่านไป ย่อมนำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงอันเป็นสัจธรรมของโลก แม้แต่พระเถระผู้ทรงคุณวิเศษอย่างหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ก็มิอาจจะหลีกหนีกฎแห่งอนิจจังนี้ไปได้ ช่วงปัจฉิมวัยของท่านจึงเป็นบทพิสูจน์ถึงหัวใจอันแข็งแกร่งที่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรม ท่ามกลางร่างกายที่ร่วงโรยไปตามวัย แม้สังขารจะไม่เอื้ออำนวยดังเดิม แต่จิตแห่งความเมตตาและเจตจำนงในการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้คนของท่านกลับไม่เคยลดน้อยถอยลงเลยแม้แต่วันเดียว ในช่วงบั้นปลายชีวิต แม้หลวงพ่อเดิมจะมีอายุย่างเข้าสู่วัยชรามากแล้ว สุขภาพร่างกายเริ่มอ่อนแอลง มีอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ แต่ท่านก็ยังคงปฏิบัติศาสนกิจอย่างเคร่งครัดไม่เคยว่างเว้นในทุกๆวัน ก็จะมีสาธุชนจากทั่วทุกสารทิศ หลั่งไหลเดินทางมายังวัดหนองโพอย่างไม่ขาดสายเพื่อกราบนมัสการขอพร รับการประพรมน้ำพระพุทธมนต์และขอวัตถุมงคลจากมือของท่านโดยตรง ซึ่งหลวงพ่อเดิมก็ให้การต้อนรับและสงเคราะห์ญาติโยมทุกคนด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะเหนื่อยล้าหรือเจ็บป่วยเพียงใดก็ตาม มีเรื่องเล่ากันว่าในช่วงท้ายๆนั้นแม้บางครั้งท่านจะอาพาธหนักจนไม่สามารถจะลุกขึ้นนั่งได้ แต่เมื่อมีญาติโยมเดินทางมาไกลเพื่อมาหาท่านโดยเฉพาะท่านก็จะพยายามฝืนสังขารลุกขึ้นมาต้อนรับและพูดคุยด้วย นี่คือภาพสะท้อนแห่งมหาเมตตา ที่ท่านมีต่อสรรพสัตว์อย่างแท้จริง ท่านไม่เคยปฏิเสธผู้ที่กำลังเดือดร้อนและต้องการที่พึ่ง ทำให้วัดหนองโพยังคงเป็นดั่งสถานพยาบาลทางใจที่สำคัญที่สุดของผู้คนในยุคนั้น กิจวัตรอีกอย่างหนึ่งที่ท่านทำเป็นประจำคือการปลุกเสกวัตถุมงคล ซึ่งในระยะหลังนี้ท่านทำพิธีในกุฏิของท่าน การปลุกเสกของหลวงพ่อเดิมนั้นเข้มขลังและเปี่ยมด้วยพลังอย่างยิ่งยวด ว่ากันว่าในขณะที่ท่านบริกรรมคาถาและเพ่งกระแสจิตลงสู่วัตถุมงคลนั้น วัตถุมงคลบางอย่างเช่นมีดหมอหรือสิงงาแกะสามารถสั่นหรือว่าเคลื่อนไหวได้เองราวกับมีชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่ศิษย์ใกล้ชิดหลายคนได้เคยพบเห็นมากับตาตนเอง หลวงพ่อเดิมมีญาณวิเศษที่สามารถหยั่งรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ท่านมักจะรู้ล่วงหน้าเสมอว่าจะมีใครมาหาหรือจะมีเหตุการณ์ดีร้ายอะไรเกิดขึ้น หลายครั้งที่ท่านได้เตือนสติลูกศิษย์หรือว่าชาวบ้านให้ระวังภัยต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และก็เป็นจริงดังที่ท่านได้กล่าวไว้ทุกครั้ง และดูเหมือนว่าท่านจะหยั่งรู้ถึงวาระสุดท้ายของตนเองด้วยเช่นกัน ในช่วงต้นปีพ.ศ. 2494 หลวงพ่อเดิมเริ่มมีอาการอาพาธหนักขึ้น สุขภาพของท่านทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด คณะศิษยานุศิษย์ได้พยายามนิมนต์ท่านไปรักษาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ แต่ท่านปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่า ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วจะไปเหนี่ยวรั้งไว้ทำไม ท่านปรารภกับศิษย์ใกล้ชิดว่า สังขารนี้เป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ขออย่าได้ยึดติดหรือว่าเศร้าโศกเสียใจไปเลย สิ่งสำคัญคือให้ทุกคนตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท หมั่นสร้างคุณงามความดีและยึดถือเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งสูงสุด ธรรมะสุดท้ายที่ท่านได้มอบไว้เป็นมรดกแก่ศิษย์และสาธุชนทั้งหลายคือคำสอนเรื่องกฎแห่งกรรม และความไม่ประมาทในชีวิต ท่านย้ำเสมอว่า คนเราเมื่อมีชีวิตอยู่ขอให้เร่งทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย กรรมดีที่ทำเอาไว้นี่แหละจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยและเป็นเสบียงติดตามตัวเราไปในภพหน้า แม้ตัวของอาตมาจะสิ้นไปแต่วัตถุมงคลและคำสอนยังอยู่ขอให้ใช้เป็นเครื่องระลึกถึงการทำความดีเถอะ ในวันอังคารที่ 22 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2494 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา ท่ามกลางความเศร้าโศกอาลัยของคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของท่านอย่างใกล้ชิด หลวงพ่อเดิมพุทธสโร ได้ละสังขารลงอย่างสงบณกุฏิของท่านที่วัดหนองโพ สิริอายุรวม 92 ปี พรรษาที่ 70 ข่าวการมรณภาพของท่านได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว นำมาซึ่งความวิปโยคครั้งยิ่งใหญ่แก่ผู้คนทั่วทั้งประเทศ คลื่นมหาชนจากทุกสารทิศ ได้หลั่งไหลเดินทางมายังวัดหนองโพเพื่อร่วมเคารพศพและแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย จนบริเวณวัดหนองโพที่เคยเป็นทุ่งนากว้างใหญ่กลับคับแคบลงไปถนัดตา แม้สังขารของหลวงพ่อเดิมจะดับสูญไปแล้วแต่เกียรติคุณคุณงามความดีและบารมีของท่าน ยังคงสถิตสถาพรอยู่ในหัวใจของผู้คนอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย วัตถุมงคลทุกชิ้นที่ท่านได้สร้างและอธิษฐานจิตปลุกเสกไว้ ยังคงปรากฏปาฏิหาริย์และพุทธคุณคุ้มครองผู้ที่ครอบครองบูชาอยู่เสมอมา จนถึงปัจจุบันนี้ วัตถุมงคลของท่านกลายเป็นของสูงค่าและเป็นที่ต้องการมากที่สุดในหมู่นักสะสมพระเครื่องและผู้ศรัทธาทั่วไป ราคาเช่าบูชาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่สูงค่ายิ่งกว่ามูลค่าทางวัตถุก็คือคุณค่าทางจิตใจ ที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวและระลึกถึงคุณธรรมความดีของท่าน มรดกที่หลวงพ่อเดิมได้ทิ้งไว้ให้แก่อนุชนรุ่นหลังนั้นมีอยู่3ประการสำคัญคือ มรดกทางวัตถุ คือวัดวาอารามโรงเรียนและสาธารณประโยชน์ต่างๆกว่า30แห่งที่ท่านได้สร้างและอุปถัมภ์เอาไว้ซึ่งยังคงอำนวยประโยชน์ให้แก่สังคมมาจนถึงทุกวันนี้ มรดกแห่งเครื่องรางของขลัง คือวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นทั้งพุทธศิลป์อันงดงามและเป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันภัยที่เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เป็นอนุสรณ์แห่งความศรัทธาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น มรดกทางธรรมคือคำสอนอันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งที่ท่านได้พร่ำสอนอยู่เสมอ โดยเฉพาะเรื่องกฎแห่งกรรมความเมตตากรุณาและความไม่ประมาท ซึ่งเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ ชีวประวัติของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงวาระสุดท้ายแห่งการละสังขาร คือตำนานแห่งการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ผู้จุติลงมาเพื่อโปรดสัตว์โลกโดยแท้จริง ตลอดชีวิต 92 ปีของท่าน ได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์สุขของส่วนรวม และเพื่อความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนาอย่างมิรู้จักเหน็ดเหนื่อย แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด นามของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ก็จะยังคงประทับอยู่ในความทรงจำและหัวใจของศิษยานุศิษย์และสาธุชนชาวไทยตลอดไป สมดั่งสมัญญานามที่ได้รับการยกย่องสูงสุดว่าเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควอย่างไม่มีข้อกังขาใดๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไปขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ